ขอเจริญสุขสวัสดีนะ ตอนเช้าๆ กับบรรยากาศที่สดชื่น สดใส แจ่มใส ใจเบิกบานนะ ก็มาฟังประสบการณ์นะ ไม่ได้ว่ามาพูดธรรมมงธรรมะอะไรหรอกอาจารย์ อาตมาเนี่ยนะ มาฟังประสบการณ์เล่าให้ฟัง ถ้าอะไรมีประโยชน์ก็มีประโยชน์ อะไรไม่มีประโยชน์ก็ไร้สาระไป <laughs> แค่นั้นแหละ ประสบการณ์ที่เคยติดค้างกับโยมไว้ว่า ตอนอยู่ในคณะสงฆ์หมู่ใหญ่เนี่ย ในวัดใหญ่ๆ ที่มีสำนักเรียนทั้งแผนกธรรมแผนกบาลีอะไรอย่างเงี้ย รวมๆ กันพระเป็นหลายๆ ร้อยรูปอย่างเงี้ยนะ ว่าอาตมาจะแบ่งพระออกเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆ แล้วมันก็ยังมีกลุ่มยิบย่อยอีกนะ สามกลุ่มใหญ่ๆ นี่จะเห็นได้ชัดเจน และสามกลุ่มใหญ่นี้จะไม่ค่อยเข้ากันนะ ไม่ค่อยถูกกัน ไม่ใช่ว่าไม่ถูกกันแล้วจะไปยกพวกตีกันอะไร ไม่ใช่นะ เลยจะเล่าให้ฟัง กลุ่มแรกคือพระนักเรียน กลุ่มที่สองคือพระนักปฏิบัติ กลุ่มที่สามคือพระนักก่อสร้าง มีสามกลุ่ม พระนักเรียน พระปฏิบัติ พระก่อสร้าง มีสามกลุ่ม เขาจะแยกแบ่งสรรปันส่วนกันอย่างชัดเจน คือเจ้าประคุณ พระอาจารย์ หรือเจ้าอาวาส ท่านก็ไม่ได้แบ่งสรรปันส่วนอะไรนะ เขาเวลาเขาจะเข้า เวลาบวชเข้าไปแล้วมันจะศีลเสมอกลุ่มไหนก็จะไปกลุ่มนั้น เข้าใจไหม จะแบ่งสรรปันส่วนโดยอัตโนมัติ เหมือนระบบ AI <laughs> เหมือนระบบ AI ทุกวันนี้นะ พอเข้าไปปุ๊บมันจะเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นโดยอัตโนมัติเลยนะ จะเล่าให้ฟัง เหมือนที่ชอบเรียกกันแหละ ศีลเสมอกันมันก็ย่อมจะไปอยู่ด้วยกัน และพระสามกลุ่มเนี่ย เขาก็จะเวลาอาตมาเข้าไป อาตมาอยู่ อาตมาไม่อยู่กลุ่มไหนทั้งนั้นอะ อาตมาไม่แบ่งพรรคแบ่งกลุ่มแบ่งฝ่ายแบ่งอะไร อาตมาจะไปคลุกคลีทั้งสามกลุ่ม และก็จะไปฟังความคิดเห็นของทั้งสามกลุ่ม เหมือนอาตมา เหมือนสปายอะ <laughs> ไม่ใช่ไปเอาความคิดเห็นอีกกลุ่มหนึ่งแล้วมาพูดให้กลุ่มหนึ่งฟัง และให้ทะเลาะกันให้เป็นสังฆเภทอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะ คืออาตมาอยากรู้ความคิด ความอ่าน ความคิดเห็นของเขา ว่าทำไมเขาถึงมาอยู่อย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเป็นสปายเข้าไป สแปม <laughs> สปายอะไรเข้าไป เหมือนไปแฮกข้อมูลเขา <laughs> อาตมาเลยได้รู้ว่า ความคิดของเขา ทำไมเขาถึงมาอยู่กลุ่มนี้ กลุ่มนี้ กลุ่มนี้นะ ฟังเอา สุสสูสัง ละภะเต ปัญญัง ฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญานะ ฟังเอา ฟังเอาขำๆ ก็ได้ ฟังเอาสนุกเฮฮาก็ได้ เอากลุ่มแรกก่อน พระนักเรียน พระนักเรียนนี่ก็จะอ้าง โอ้ย ก็จะไปเรียนอะไรเงี้ยนะ เขาจะไปเรียน ทั้งเรียนแผนกธรรม แผนกบาลี ทั้งเรียนมหาลัย มหาลัยนี่ก็จะนั่งรถตรงรถตู้ไปกลับ ไปโรงเรียน ก็จะเหนื่อย โอ้ จะให้ไปก่อสร้าง ไม่ไปสร้างนั่นสร้างนี่ ไปให้ผสมปงผสมปูน หรือไปให้นั่งปฏิบัติสวดมนต์ โอ้ย ไม่เอา ไม่เอา เหนื่อย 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 เขาก็จะอ้างอย่างนี้ เหนื่อย โห ขนาดผมไปเรียนนั่งรถนั่งลาไปกลับก็เหนื่อยแล้วนะ เหนื่อยแล้ว กลับมากุฏิก็พักผ่อน อ่านหนังสือ เตรียมสอบ เตรียมนั่นเตรียมนี่ นี่เขาก็จะพูดอย่างนี้ ไม่เอา ไม่เอา กลุ่มที่สอง พระนักปฏิบัติ ปฏิบัติเขาก็จะพูดแบบนิ่มๆ นะ นี่ <laughs> พูดแบบนิ่มๆ เป็นพระเรานี่ต้องปฏิบัตินะ พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญการปฏิบัติ เป็นนิจ เป็นสำคัญนะ ถ้าจะบูชาอะไรก็ต้องควรบูชาด้วยปฏิบัติบูชา อามิสบูชานี่คือเป็นเรื่องรองนะ การปฏิบัตินี่ถือเป็นหัวใจหลักของศาสนาพุทธ นี่เขาก็จะพูดแบบน้ำเสียงแบบนิ่มๆ อ่อนโยน <laughs> อาตมานี่ป่วนทุกวงการนะอาตมา <laughs> นะ ปฏิบัติ เพราะว่าเขาก็จะมาแย้งกับสองกลุ่มนี้ ไปเรียนทำไม ปริยัติอะไรเงี้ยนะ ฝ่ายปฏิบัติก็จะโจมตีฝ่ายปริยัติ ฝ่ายปริยัติก็จะโจมตีฝ่ายปฏิบัติ มันโจมตีกันไปกันมาอย่างนี้นะ ฝ่ายปฏิบัติก็ นี่ปฏิบัติลงมาที่ใจเรานี่สิ เขาว่าเนี่ย ฝ่ายปฏิบัติ ปฏิบัติลงมาที่ใจเรา ดูจิตดูใจของเรา ไม่จำเป็นต้องไปท่อง หัดท่องตำหลบตำรา พระพุทธเจ้าก็ไม่มีนะ สมัยพุทธกาลนะ ไม่มี จะมาเรียนบาลีเรียนนักธรรมอะไรอย่างนี้ไม่มีนะ มารับพัดยศอะไรอย่างนี้ไม่มี พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนนั่น ปฏิบัติเขาก็จะไปอย่างนี้ คือใช้วิจารณญาณนะ อาตมานี่เป็นกลางนะ เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังคืออาตมายังไง ปฏิบัติเขาก็อย่างนั้น ก่อสร้าง เป็นพระ ไม่ใช่งานของพระ งานก่อสร้างเขาก็จะโจมตีอีกฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายก่อสร้างด้วยเหมือนกัน นะ อันนี้เห็นด้วย <laughs> นะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง นี่คือฝ่ายปฏิบัติ แล้วฝ่ายก่อสร้างอันนี้นะ ฝ่ายก่อสร้างเขาก็จะพูดแบบกระโชกโฮกฮาก พูดมีศัพท์อะไรที่มันแพลมๆออกมาศัพท์ที่มันกะโหลกกะลาศัพท์ที่มันเหมือนฆราวาสมากมากกว่าพระสองกลุ่มหน้านี่ กลุ่มก่อสร้างเลยเฮ้ย แม่งเนี่ยประมาณเนี้ย เฮ้ย โห อะไร ส่วนมากพระกลุ่มก่อสร้างนี่จะพวกที่ว่าต้องใช้แรง ถนัดด้วยการใช้แรงไม่ค่อยใช้สมองนะ <laughs> อันนี้ก็พูดตรงๆมันสมองมันไม่ค่อยจะมีใช้แล้วอาจจะ ผ่านอะไรมาเยอะแยะแล้วก็สมองไม่เอาแล้วอ่ะ ก็เลยต้องมาอยู่กลุ่มนี้ <laughs> มันถึงจะเข้ากับจริตเขา ก่อสร้าง มาผสมปูนมา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ เฮ้ย จะไปสวดมนต์อะไรวะ พระปฏิบัตินี่เขาจะสวดมนต์นั่งสมาธิใช่ไหม สวดมนต์อะไรวะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยเฮ้ย ไอ้พระนักเรียนนี่แหมลูกคุณหนูนี่ลูกคุณหนูต้องอย่างเราดินี่พระธรรมเนี่ยพระธรรมของจริงเฮ้ยพระธรรมของจริงไว้ มันก็จะพูดอย่างเงี้ย มันจะเอาศัพท์ของฆราวาสมาใช้มากกว่าศัพท์พระสงฆ์ พูดกับโยมกับอะไรเนี่ยเรียกพี่นะเรียกโยมพี่นะ ไม่เรียกโยงเรียกโยมนะ โถพี่ โหเนี่ยก่อสร้างเนี่ยแม่งเนี่ยพระธรรมเนี่ย ของผมเนี่ยนะใช้คำว่าผมคำว่าพี่เรียกพี่เรียกผม ใช้ศัพท์เหมือนฆราวาสส่วนมากนะไม่ได้ทุกรูปนะ ทุกรูปท่านก่อสร้าง วัดที่ท่านไม่มีคนก่อสร้างท่านก่อสร้างเล็กๆน้อยๆก็จ๊อกแจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยตัวเนี้ยไม่รวม ตัวนี้ถือว่าท่านก็ทำไป มันก็เป็นการปฏิบัติอย่างหนึ่งการก่อสร้าง ท่านอยู่รูปเดียวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไม่มีญาติโยมมาช่วยอะไรอย่างเงี้ย การกวาดวัดอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการปฏิบัติจิตอย่างหนึ่งเหมือนกัน ท่านทำก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กทำมุงศาลามุงนั่นมุงนี่ไม่ได้ทำเป็นกิจจลักษณะทำท่านอยู่ว่างๆท่านก็ทำไปรูปเดียวอะไรของท่านนั่นก็เป็นการปฏิบัติจิตเหมือนกันตัวนี้ไม่รวม แต่ที่รวมๆคือวัดใหญ่ๆที่ พระขับรถ ส่งปูนรถผสมปูนทำเป็นกลุ่มกันใหญ่ๆเนี่ยตัวเนี้ยเอากลุ่มเนี้ย นะ ก็จะบอกสองลูกสองกลุ่มหน้าเนี่ยลูกคุณหนูเห็นพระนักเรียนเขาหิ้วโน้ตบุ๊กหิ้ว กระเป๋าไอ้เนี่ยไปเรียนเนี่ยลูกคุณหนูมาแล้วเนี่ยลูกคุณหนูมาไม่เหมือนพวกเราเนี่ยพวกเราพระธรรมของจริงเขา พระธรรมงานก่อสร้างนะ <laughs> พระนักปฏิบัติ วันๆนั่งหลับตาปฏิบัติ ฉันแล้วก็นอน ไม่ได้การได้งาน เนี่ย จะชอบกลุ่มสุดท้ายเนี่ย กลุ่มก่อสร้างนี่จะชอบไปแขวะเขามากกว่ากลุ่มอื่น <laughs> ฉันแล้วก็นอน นั่งหลับตา สวดมนต์ ไม่เห็นทำหาอะไรเลย มันได้อะไรวะ ไม่เกิดอะไร ของเราเนี่ยยังได้ในกุฏิศาลาเนี่ยเห็นไหม ครับ พ่อประคุณ พ่อประคุณลุนช่อง <laughs> เอา อาตมาก็ไปฝังตัวอยู่ทั้งสามกลุ่มนี้ก็เลยรู้ความคิดของเขา อ๋อ ความคิดของเขามันเป็นอย่างนี้ เอามาสรุป <coughs> อาตมาเห็นด้วยกับสองกลุ่มแรก กลุ่มที่สามไม่ใช่ไม่เห็นด้วยนะ เห็นด้วย แต่ต้องทำเวลาเราว่าง หรือว่าไม่มีใครช่วยจริงๆ ทำกับล็อกก๊อกแก๊กของเรา ทำเพื่อฝึกสติ ให้มันมีสมาธิ การก่อสร้างหรือการกวาดวัดนี่มันจะมีเอาสติ เอาจิตไปจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นั่นเรียกว่ากสิณเหมือนกัน เอาจิตไปจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ให้จิตมันสอดส่าย ไม่ให้จิตมัน นี่เหมือนกวาดวัด เราก็เอาจิตไปกวาด เอาจิตไปจับไว้อยู่กับไม้กวาด มันก็ได้สติ ได้สมาธิเหมือนกัน บรรลุธรรมได้เหมือนกันนะ อย่างเงี้ยนะ เหมือนกับการก่อสร้างเงี้ย เราทำว่างๆ ทำก๊อกๆแก๊กๆ เชื่อมเหล็ก <laughs> เชื่อมอะไร จิตเราก็ไปจับจ่ออยู่กับนะ แต่ถ้าว่าทำเป็นกลุ่มใหญ่ๆ มันโหวกเวกโวยวายกัน เฮ้ย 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 ทำร่วมกับโยม โยมก็ขึ้นไปอยู่บนหัวพระเนี่ย ส่งกระป๋องปูนอะไรให้กันเนี่ย เย็นมาก็กินเหล้ากันพวกนี้ พวกโยมที่ทำก่อสร้างเนี่ยนะ กินเหล้า พระก็มั่วกันอยู่แถวๆนั้นแหละ ก็มั่วกันอยู่งั้นแหละ ไม่รู้ว่าเป๊กกับเขาหรือเปล่านะ และไอ้สองกลุ่มนี้ <laughs> ไอ้สองกลุ่มหน้าเนี่ยนะ ก็จะบอกว่าพวกนี้ไม่รู้มันไปเมายาอะไรหรือเปล่าเนี่ย เห็นขยันกันทั้งวันเนี่ย ก็จะแขวะไอ้กลุ่มก่อสร้างนี่เหมือนกัน มันเมายาเนี่ย มันขยันกันทั้งวันเนี่ย ไปกินยาขยันกันเนี่ยพวกนี้ ก็จะแขวะเขาอีก ก็ไม่รู้มันกินหรือไม่กิน <laughs> เห็นก็เห็นมันขยันกันทั้งวันจริงๆ ก็จะมั่วกันอยู่นะ ทั้งโยม ทั้งฆราวาสญาติโยม ทั้งพระ ทั้งอะไร ขี่คอกันอยู่นั่นแหละ เหน็บไอ้ใส่สบง แล้วก็เหน็บเป็นเหมือนโจงกระเบนอะไรนก เหน็บเตียว เหน็บเตียว ภาษาอีสานเอิ้นเหน็บเตียว แต่ก่อนอาตมาบวชใหม่ๆอาตมาก็บวชก็เรียนนะ ก็เรียนปริยัติอะไรเรียนกับเขามาเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> ไม่ใช่ว่าอาตมาบวชมาไม่ได้เรียนไม่ได้ร่ำได้เรียนอะไร เรียน ก็เคยได้อยู่อย่างนี้ไงก็เลยได้รู้ว่าเขาเป็นอย่างนี้ พระสองกลุ่มแรก เรียนปริยัติใช่ไหมหรือไปเรียนมหาลัยก็อาตมาก็เห็นด้วย มันคล้ายๆกับเราไปเรียนแผนที่ การที่เราจะเดินเนี่ยเราต้องรู้จักแผนที่รู้จักทางมี GPS มีเข็มทิศนำทาง เราต้องไปเรียนก่อนเรียนภาคทฤษฎีก่อน และเราค่อยมาลงมือปฏิบัติเหมือนเราจะเดินป่าอย่างเงี้ยเราต้องรู้จักเข็มรู้จักทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกรู้จักแผนที่รู้จัก เข็มทิศรู้จักอะไร มันถึงจะไม่หลง ก่อนที่เราจะมาลงมือปฏิบัติมาฝ่ายปฏิบัติทีนี้ ฝ่ายปฏิบัติในเมื่อเรารู้แล้ว เรารู้ภาคทฤษฎีมาแล้วมาลงมือปฏิบัติมาฝ่ายปฏิบัติมันถึงจะเดินป่ามันถึงจะไม่หลงทางก็เหมือนการปฏิบัติธรรมน่ะ เรารู้ทฤษฎีแล้วเราก็ปฏิบัติ ส่วนที่บอกว่าไม่ต้องไปเรียนหรอกมาลงมือปฏิบัติเลยถ้าไปเจออาจารย์ ไอ้พวกเรื่องพวกนี้มันปฏิบัติเองมันไม่ได้หรอกมันต้องมีคนชี้ในทาง อยู่ดีๆจะ ลุกขึ้นมาหลับตาเองอาจจะได้ ถ้าว่ามันไปตรงทาง มันก็ดีไปถ้ามันไปหลงทางมันก็ไม่รู้อ่ะมันก็หลงทางอ่ะ ก็คิดดูดิถ้าว่าโยมหลงทางเป็นยังไงการปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน เรารู้เข็มทิศรู้แนวทางแล้วก็มาลงมือปฏิบัติ ปริยัติและปฏิบัติถึงจะปฏิเวทบรรลุผล ถึงจะได้ผลอันที่ พึงปรารถนา นะ ผลมันถึงจะโอเค ไม่ใช่ว่าปฏิบัติไปก็หลงวนอยู่ในป่านั่นแหละ คนตาบอดกับคนหลงทางจูงมือกัน เดินวนอยู่นั่นแหละ ปฏิบัติไม่รู้ถึงปฏิเวกสักที มันก็อยู่อย่างนั้น เพราะนั้นกลุ่มแรกสองกลุ่มแรกเนี่ย นักเรียนกับปฏิบัติปริยัติกับปฏิบัติ ปฏิเวกเนี่ย อาตมาสนับสนุนเพราะมันเป็นงานของพระ เป็นงานของพระที่พึงกระทำพึงศึกษา นะเอามากลุ่มสุดท้ายกลุ่มก่อสร้าง ก่อสร้างนี้มันไม่ใช่งานของพระโดยตรง จะไปบอกว่า ก่อสร้างเสนาสนะโบสถ์วิหารลานเจดีย์ เป็นศาสนวัตถุเป็นอสังหาริมทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์นี่ก็คือทรัพย์ที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้นะ ไม่ใช่ว่าไปสร้างตึกสร้างคอนโดได้ยินคำว่าอสังหาริมทรัพย์นี่ ไป นึกถึงตึกนึกถึงคอนโดนึกถึง อะไรนู่นน่ะไม่ใช่ ความหมายของอสังหาริมทรัพย์ก็คือทรัพย์สินที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ มันจะมีอสังหาริมทรัพย์กับสังหาริมทรัพย์ ถ้าสังหาริมทรัพย์ก็คือทรัพย์สินที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ก็เหมือนรถยนต์เหมือน นาฬิกาสร้อยแหวนอะไรเงี้ย เนี่ยคือสังหาริมทรัพย์ นี่คือแยก ความหมายของคำนะ พอ มันไม่ใช่งานของพระโดยตรง งานก็อาตมาเคยทำวิดีโอลงไปแล้วไปหาดูนะ ทำวัด การสร้างวัด ของพระนี่คือสร้างวัดอะไร มันก็คือสร้างวัดไม่ใช่วออะดอวัดนะ วออะตอวัดรอเรือ วอแหวนไม้หันอากาศตอเต่าแล้วก็รอเรือ ต่อท้าย สร้างวัดนี่คือสร้างวัด คือสร้างข้อวัตรปฏิบัติของพระนี่คือการสร้างวัดของพระ ส่วนการสร้างวัดวออะดอวัดนี่มันเป็นของหน้าที่ของญาติโยม เหมือนอะไร สมัยพุทธกาลก็ พระเจ้าพิมพิสาร หมอชีวกะโกมารภัจ อะไรก็สร้างให้พระพุทธเจ้าไม่เห็นพระพุทธเจ้าสร้างเองนะพระพุทธองค์ ส่งให้พระพุทธเจ้าเห็นพระสร้างกุฏิท่านยังบอกให้ทุบทิ้งเลย ที่อะไรนะมีพระรูปหนึ่งเอา สร้างเป็นกุฏิทำเป็นเหมือนกุฏิเป็นบ้านดินน่ะ พระพุทธเจ้าท่านก็ให้ทุบทิ้ง แล้วก็ไปอ้างว่าสามเณรเรวตะหรือไงไม่รู้จำชื่อไม่ได้ จำได้คร่าวๆนะ ว่าเห็นอันนี้ เห็นว่ามี วิหารมีเจดีย์มีศาลามีอะไร ผู้ชอบอยู่ป่าอะไรนะ ก็ยังสร้างได้เลยพระพุทธองค์ก็เลยบอกว่าสามเณรนั้นหรือว่าพระรูปนั้นท่านโดนบันดาลด้วยฤทธิ์ขึ้นมาไม่ได้เอามาสร้างจริงๆ เรวตะผู้ชอบอยู่ป่าอะไรเงี้ยนะใช่ไหม แต่จำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดก็ขออภัย แต่พระรูปนี้ก็ มาสร้างคราวนี้สร้างจริงๆมาสร้างกุฏิด้วยบ้านดินอะไรเงี้ยเอาใช้ดินมาสร้าง พระพุทธเจ้าก็ให้ทุบทิ้งเลย ไม่ใช่หน้าที่ของพระนี่ พระมีหน้าที่ ศึกษาพระธรรมคำสอนแล้วก็ปฏิบัติตามเดินตามรอยองค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่คือหน้าที่ของพระ ใน ตอนรับนิสัยหรือตอนบวช ก็ไม่มีนะที่บอกให้พระบวชมาแล้วต้องมาก่อสร้างสัพพะทุกขานิสรณะนิพพานะชัชฉิกรณัตถายะเอตังกาสาวังขเหตวา พึงทำเหตุที่พึงทำเหตุ ให้ถึงแก่พระนิพพาน นะ นี่คืองานของพระ ถ้าเราจะบวชเข้ามาแล้วมาก่อสร้าง เราจะบวชทำไมอ่ะ บวชทำไมให้มันเสียเงินเสียทองเสียเงินไปซื้อผ้าไตรจีวร ซื้อบาตรซื้ออะไรไปบวช เฉพาะวัดที่บวชฟรีก็มีนะ ไม่รวม วัดที่เสียเงิน เราจะบวชทำไมให้มันเสีย จะไปท่องทำไม เอซ่าหั่งหรืออะไร อิมินา อะไรอะ อะไร ขอบวช คำขอบวชอะ ขานนาคอะไรอะไรอย่างเงี้ยน่ะ เราจะไปท่องอะไรให้มันเสียสมองไปจำไปลำบากทำไม ถ้าอยากก่อสร้างก็ไปทำงานก่อสร้าง ได้ค่าแรงด้วย ก็ทำงานก่อสร้างไปไม่จำเป็นต้องมาเป็นพระแล้วไปก่อสร้าง เพราะการเป็นพระมันไม่ได้บวชเข้ามาไม่ได้มาก่อสร้างเข้าใจไหมอาจจะพูดขัดใจพระหลายๆรูปหรือโยมหลายๆรูปโยมหลายๆรูปก็ชอบเห็นพระก่อสร้างนี่แหละพระทำโน่นนี่นั่น จะบอกเอาไว้ มันก่อสร้างมันก็ดี แต่มันไม่ใช่งานของพระนี่ให้แยกแยะ พระไม่ได้บวชมาเพื่อก่อสร้าง พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ภิกขุสาวกบวชมาแล้วเพื่อมาก่อสร้าง เพื่อมาผสมปูน เพื่อมายื่นอะไรอะยื่นถังปูนให้โยมขี่อยู่บนหัวนู่นนะแล้วก็พูดจากันสนุกสนานโว้ยเปิดเพลงฟ้อนกันงั้นนี่ตอนเย็นก็นั่งกินเหล้าแค่นั้นเองมันใช่เหรองั้นอ่ะเพราะฉะนั้นบวชมาไม่ได้บวชมาก่อสร้างแยกแยะนะสำหรับพระผู้ที่ท่านอยากจะก่อทำอะไรก็แก๊กๆเองไอ้นั่นน่ะนั่นก็เรื่องของท่านตัวนั้นคนละประเด็นกันอย่างที่พูดมาก่อนหน้าแค่นี้นะแล้วอันนี้แหละพูดให้ได้เกิดประโยชน์พูดฟังสนุกสนานก็ได้ ฟังให้มันเป็นความรู้ก็ได้ แล้วแต่โยมจะฟังสุดสูสังนวเตปัญญัง ฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญาขอเจริญพร